สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้น้องไม้นะฮะพระปิดตาจินดามณีนี่ครับลังนี้เป็นลังรายการเนื้อพิเศษนี่ฮะเป็นลังเนื้อพิเศษนะครับโอ้โห จะเป็นรายการฝังพลอยนะครับจะเป็นรายการฝังพลอยนะฮะลองเลือกดูนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะย้ำว่าวันนี้ลุ้นเพียงแค่200นะครับลุ้นเพียงแค่200นะครับค่าจะส่ง50บาทนะครับ ค่าจะส่ง50บาทก็จะเป็น250ถูกไหมพี่นะครับแต่ถ้าพี่รับ2ลุ้นขึ้นไปผมไม่คิดค่าจะส่ง นะครับถ้าพี่รับ2รุ่นขึ้นไปผมไม่คิดค่าจัดส่งนะครับนะฮะรุ่นนี้จะเป็นเนื้อแบบนี้นะฮะเนื้อผงธูปเนื้อชาหมักเนื้อว่านเนื้อจินดามณีนะครับเนื้อสบู่เลือดนะฮะเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อใบลานนะครับแต่จะเป็นรายการฝังพลอยที่สะดือครับแต่วันนี้ผมจะมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมนะฮะทั้งหมด20รายการนะฮะสามารถเลือกได้เลยราคาเท่ากันทุกองค์ไม่ว่าจะเลขไหนเลขสวยเลขอะไรนะฮะวันนี้ผมเปิดให้เท่าทุกองค์แต่ถ้าใครจะลุ้นก็ลุ้นได้ครับราคาเท่ากันเลยนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะซีลเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ นี่ฮะซีลเดิมจากวัดเลยนะครับซีลเดิมจากวัดเลย นี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปาดเลยแล้วกันนะฮะปาดเลยแล้วกัน นี่ครับแป๊บนึงพี่นะ ปึ๊บ นี่ฮะ โอเคนะครับนี่ครับพี่ โอ้โห นี่ครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่นะพี่นะนี่นะ ขออนุญาตเรียงเลยแล้วกันนะครับ20องค์นี่ครับเอาไปพี่นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20นะครับนี่ผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับไม่ได้คะด้วยพี่นะครับก็เอาไปเลยพี่นะลองเลือกดูนี่ครับสัก25รายการแล้วกันพี่นะ หยิบลังๆ มานะครับลองเลือกดูนะครับสัก25องค์แล้วกันนะพี่นะ โอเคนะครับผมจะยกกล่องลงนะครับนะฮะใครสนใจนะสามารถทักมาได้นะครับนะฮะรุ่น200บาทนะครับรุ่นละ200บาทพอพี่นะครับส่วนจัมโบ้ก็มีนะรุ่นละ300ยังอยู่นะนี่เป็นรายการลุ้นนะครับจัมโบ้ยังอยู่นะครับนะทักมาได้เหลือประมาณ15ลุ้นนะครับ มาฮะผมขออนุญาตเรียงก่อนนะครับเรียงแป๊บนะพี่นะเรียงแป๊บนะครับ นี่ฮะ เป็นรายการเนื้อพิเศษนะครับเนื้อพิเศษในพิธีนะครับ โอเคนะผลนะ6 6 4นี่ฮะ6 2 18 19 20 21 22 23 24 24องค์แล้วกันเอาเก็บองค์หนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาเก็บองค์ด้วยกันนะครับถ้าใครอุดหนุน10ลุ้นนะฮะแถมให้1ลุ้นนะครับแถมให้1ลุ้นนะครับโอเคพี่นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมนะฮะภาพสวยๆพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมขอตบภาพนี้กันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยื่นมาตรงนี้ฮะ <laughs> นี่อ่ะเป็นฉากแดงของเรานี่เองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับองค์ที่1นี่ฮะ จะมาองค์ละ200 บาทนะครับ ค่าจะส่ง50นะค่าจะส่ง50นะครับ แต่ถ้ารับ2องค์นะรับ2องค์ รับ2องค์นะฮะไม่มีค่าจะส่งนะครับฟรี นี่ โอ้โหนะ ตอกนะฮะ นี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขมิ้นเลขโค้ดเบอร์441นี่โอ้โหฝังพลอยเขียวฮะ รายการนี้ฝังพลอยเขียวครับนี่นะ200 บาทนะครับ200 บาท ต่อมาเป็นรายการที่2นะครับรายการที่2นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสัก15ลุ้นแล้วกันนะพี่เนาะเปิด15ลุ้นเพราะรายการไม่ได้มีมากนะครับเป็นรายการประมาณ 11-12 รายการนะครับเนาะตามเนื้อนะพี่ตามเนื้อก็มีฝังพลอยนะฮะมีฝังพลอยให้พี่โอ้โห รายการนี้นะครับ นี่นะ เหมือนน่าจะเป็นจินดามณีหรือเปล่าพี่นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์นี่ครับ เดี๋ยวผมดูเลขโค้ดให้เลยครับ เลขโค้ดเบอร์353ครับนี่ฮะ โอ้โห นี่ครับเนื้อจินดามณีหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะพี่นะ เดี๋ยวผมขอเทียบเนื้อแป๊บนะครับ ใช่ใช่ใช่ นะเนื้อจินดามณี นี่ฮะเนื้อจินดามณีพี่รายการที่2นะครับ ต่อมาครับรายการที่3นะครับ ป้าบโอ้โห รายการนี้นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนึงครับ รายการนี้เป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับโอ้โหพลอยสวยมากเลขคนเบอร์425นะครับเลขคนเบอร์425พี่นี่นะครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับ โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่นะขออนุญาตแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมผิดเนื้อแป๊บนึงนะพี่นะ นะครับขอโทษนะพี่นะองค์ที่3เมื่อกี้นะครับเป็นเนื้อชั้นหมากนะผมลืมเลยนะฮะเนื้อชั้นหมากรายการนี้พี่ส่วนรายการนี้ครับนะเนื้อสบู่เลือด นะฮะขอโทษทีพี่นะครับ <laughs> ผมสับสนด้วยขอโทษครับพี่เนี่ย รายการนี้เนื้อสบู่ เลือดฝังพลอยนะเศษเนื้อเนี่ย557นะครับเลขโค้ดนี่ นะครับนะโอ้200 บาทหมดเลยนะครับ200 บาทหมดเลยค่าจะส่ง50 2องค์400ไม่มีค่าจะส่งนะโอ้โห หวานเจี๊ยบครับนี่ฮะ ต่อมาพี่ชายรายการที่5ครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมมียกลังอยู่ลังหนึ่งนะครับนะฮะถ้าใครจะเอายกลังนะครับนะจะมีอยู่100องค์นะครับนะยกลังจะมีอยู่100องค์นะครับนะฮะจะเป็นราคาพิเศษให้นะครับสำหรับใครที่แบบเอาไปซื้อแจกลูกน้องได้ปีใหม่นี้ครับผมมีมาลังหนึ่งอีกลังหนึ่งนะมีมาแค่ลังเดียวหมดแล้วก็หมดเลยนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะ นี่ฮะ รายการนี้นะฮะเป็นเนื้อผง นะฮะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ เนื้อจินดามณีนะครับเนื้อจินดามณี นะครับนะพลอยน้ำเงินนี่ครับ นี่ฮะเนื้อจินดามณีพลอยน้ำเงินนะฮะ นี่ฮะ สวยๆกันเลยครับสวยๆกันเลยนี่ครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์458นะครับเนื้อจินดามณีนะครับรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับ นะครับถ้าใครยกลังบอกได้นะพี่นะซีนเดิม นะฮะซีนเดิมตั้งแต่นอกลังเลยนะฮะซีนเดิมตั้งแต่นอกลังเลย นะครับถ้าใครจะรับนะทักเข้ามาได้เลยพี่นะทักเข้ามาได้เลยก็นะครับอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ1ลังนะครับทักมาได้นะครับเลขค้นเบอร์568นะครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์568ครับเนื้อจินดามณีนะครับรายการที่6นะครับ เดี๋ยวผมเอายกลังให้ดูแป๊บนึงนะพี่นะ นี่ครับพี่ นะครับนี่ยังมีอยู่1ลัง นะครับ เดี๋ยวผมเปิดดู นี่ครับ ยังมีอยู่1ลังนะครับยังไม่ได้แกะเลยพี่นะ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ1ลังจะมี100องค์นะพี่นะผมมี1ลังครับนะ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับใครจะรับทักมาได้เลยพี่นะครับใครจะรับทักมาได้เลยเนอะมีอยู่1ลังเท่านั้น พร้อมจัดส่งให้เลยครับพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่7ครับ นะฮะจะปีใหม่แล้วพี่คือเอาไปซื้อเอาไปเช่าให้ลูกน้องพี่นะครับนะไม่ได้มีมานานพี่ผมได้มาเพิ่งได้มานะผมเพิ่งได้มาเลยพี่รางพิเศษเนี่ย เลขค้นเบอร์561นะครับในพิธีนะครับเนื้อผงขมิ้นนะครับรายการนี้เนื้อผงขมิ้นนะครับ นี่ฮะพลอยฟ้านะครับนี่ฮะรายการที่7ตัวมานะครับรายการที่8รายการที่8เปิดมาเป็นเนื้อผงจินดามณีครับ นี่ฮะเนื้อผงจินดามณีครับ โอ้โหนะสวยๆกันเลยนะครับ เรียกคนเบอร์560นะครับ ลองเลือกดูนะพี่นะฮะใครชอบเนื้อไหนรายการไหนนะทักกันเข้ามาได้นะครับ ซื้อฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับปีใหม่เดินทางไปไหนนะครับใครยกลังก็แจกลูกน้องได้นะครับปีใหม่ ต่อมาเป็นเนื้อชั้นหมากครับนะรายการที่9นะฮะเนื้อชั้นหมาก นะเลขค้นเบอร์523นะครับเลขค้นเบอร์523นะฮะ รายการที่9นะครับต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาพี่โอ้โห ลงยักษ์เขียว ลงยักษ์เขียวยังสวยพี่เนื้อแร่เหล็กน้ำพีฮะ เลขค้นเบอร์643โอ้โหเขียวสวยจัดนะครับ รายการที่สวยจัดพี่นะรายการที่10นะครับต่อมาฮะรายการที่11ครับ รายการที่11โอ้รายการที่เป็นเนื้อชานหมาก นะฮะเอ๊ะแป๊บนึงพี่นะเนื้อว่านเนื้อเศษว่านสบู่เนื้อนะครับ เนื้อว่านสบู่นี่ครับรายการนี้เนื้อว่านสบู่นะพี่นะรายการที่11นะฮะ11เลขโค้ดเบอร์พี่567นะโอ้โหเรียกเรียงด้วยนะเรียกเรียงด้วยนะครับต่อมารายการที่12นะครับผมขอเปิด20องค์พอนะครับโอ้โหรายการนี้ โอ้ยฝั่งพลอยม่วงพี่โคตรสวยพี่นะ พลอยสวยมากนะครับเลขโค้ดเบอร์492นะฮะเนื้อผงธูปนะเอ้ยนะ เป็นผมดูก่อนฝั่งโอ้ผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณพี่รายการที่12ต่อมาฮะรายการที่13โอ้โหรายการที่13เป็นเนื้อจินดารามณีฮะ เป็นเนื้อจินดามณีเลขค้นเบอร์497นะฮะนี่ฮะ200 บาทนะครับถูกมากนะครับถูกมากๆนะครับต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปฮะ รายการที่14ฮะ โอ้โหรายการที่4ฮะพลอยเขียวเหนียวซับเนื้อผงเหล็กน้ำพีคมๆแบบนี้พี่เลขค้นเบอร์670ครับโอ้โหคมมากนะครับรายการที่14นะครับต่อมาครับรายการที่15ครับ โอ้โห มาต่อเนื่องพี่ผงแร่เหล็กน้ำพีนะสวยจริงๆครับ นะผงแร่เหล็กน้ำพีพี่สวยมากนะครับ นี่ฮะ617ครับเลข code number ครับนะ617นะฮะต่อมาพี่ชายครับรายการที่16ฮะ โอ้โห16เปิดออกมาครับรายการนี้นะฮะ นะ นี่ฮะ โอ้โหรายการนี้สวยนะ เนื้อชานหมากหรือเปล่าพี่เนื้อชานหมากนะครับ รายการนี้เนื้อชานหมากครับพี่เลข code number 668นะครับ เลข code number 668นะครับพี่ รายการที่16นะครับต่อมาครับการที่17รายการที่17เปิดมาพี่โอ้โหเนื้อจินดามณีฮะ รายการที่17เนื้อจินดามณีครับ โอ้โหเลขค้นเบอร์55โอ้โห เลขโค้ดเบอร์555นะครับ เนี่ยครับรายการนี้ผมขอแล้วกันนะครับ นะฮะผมขอไป สัก400แล้วกันได้ไหมพี่นะครับเดี๋ยวผมขอเอาไปทำเสื้อกีฬาให้เด็กๆนะ ผมขอ400บาทขอชื่อด้วยนะพี่ขอชื่อหรือชื่อบริษัทชื่อร้านพี่ก็ได้นี่ครับผมขอ400บาทนะเดี๋ยวผมเอาไปทำเสื้อกีฬาให้เด็กๆนะโอเคนะพี่นี่ ต่อมาครับนะรายการไปพี่นะ ตอนแรกเลขสวยนะอากาศเลขสวยเลขต้นนะครับเลขตองผมขอเลย นะทำเสื้อเด็กจริงๆพี่นะ ขอสิสัก200นะครับเลขคนเบอร์597นะครับ นี่ฮะ597พี่รายการนี้เอาไปพี่เนื้อจินดามณีนะครับและเป็นสำคัญเป็นเนื้อจินดามณีด้วยนะพี่นะโอ้โห นี่597พี่นะรายการนี้รายการที่18นะครับ12 13 14 15 16 17 18 18นะฮะ ต่อมาครับ2องค์สุดท้ายครับ รายการที่19ฮะ ทำอย่างนั้นนะแย่งกันระนาวเลยพี่นะน้องขอแล้วกัน โอ้โหจินดามณีไม้องค์พี่ นี่ฮะจินดามณีไม้องค์หนึ่งครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์พี่546นะฮะ ต่อมาพี่ชายครับรายการ20รายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายเปิดออกมาครับโอ้โหเนื้อว่านสบู่นะฮะ เศษเนื้อว่านสบู่เลือดพี่ เลขโค้ดเบอร์พี่551ครับนี่ฮะ โอเคนะวันนี้ก็เปิด20รายการนะพี่นะชอบถูกใจกันไหนนะทักกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะขอบคุณมากๆนะครับ